พบกับ Eco car ราคาไม่แพงเรทผ่อนเบาๆ สวัสดีค่ะ พบกันเป็น EP ที่ 32 แล้วนะคะ กับรายการรถสวยราคาถูกค่ะ แล้ววันนี้ออนขอนำเสนอนี่เลยค่ะ เจ้ารถเก๋ง Eco car Nissan Note 1.2V ปี 2018 คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่ารถสวยราคาถูกของออนวันนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะมาดูกันในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้า Nissan Note 1.2V ตัวนี้นะคะ ถูกออกแบบดีไซน์ด้านหน้ามาให้ดูไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ เริ่มกันจากที่กระจังด้านหน้าเห็นไหมคะ เป็นตัวรังผึ้งมาให้นะคะทำเป็นแถบโครเมียมนะคะ ตกแต่งมาให้พร้อมสัญลักษณ์ของนิสสันค่ะ แล้วไฟหน้าที่ได้มาก็เป็นไฟหน้า LED Projector แล้วนะคะ โดยรวมๆแล้วต้องบอกว่าทันสมัยโฉบเฉี่ยวจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันในส่วนของห้องเครื่องค่ะ มาดูต่อกันในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้า Nissan Note 1.2V ตัวนี้นะคะ แล้วก็ของคันนี้ค่ะ สภาพห้องเครื่องคือเดิมๆเลยค่ะ แห้งๆ ไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่วน้ำมันซึมนะคะ รอยคราบน้ำมันใดๆเยิ้มๆแบบนี้ก็คือไม่มีแห้งๆเดิมๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าสภาพโดยรวมของห้องเครื่องเนี่ยก็คือพร้อมใช้งานมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันในส่วนของด้านข้างกันค่ะ มาดูต่อกันในส่วนของด้านข้างค่ะ เจ้า Nissan Note 1.2V ตัวนี้นะคะ แม้จะเป็นตัวรองท็อปนะคะ แต่ว่ายางของคันนี้ที่ได้มาเป็นยางมิชลินนะคะ ที่มีขนาด 185/65 R15 ค่ะ มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยที่มีขนาด 15 นิ้วแล้วนะคะ และกระจกข้างที่ได้มาก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีแถบล่างที่เป็นสีดำด้าน ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาค่ะ แล้วออนต้องบอกเลยค่ะว่าสภาพสีโดยรวมของเจ้า Nissan Note 1.2V คันนี้นะคะ สีไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยค่ะ ก็ต้องบอกว่าสภาพก็คือเนียบๆเลยนะคะ นี่ สวยงามมากค่ะ แล้วก็ต้องขออนุญาตนะคะ รถของออนที่เป็นรถสวยราคาถูกออนต้องแจ้งลูกค้าอย่างนี้ค่ะ รถมือสองกรณีเข้ามาที่เรามีรอยขีดข่วน หรือมีรอยสะเก็ดที่เราขอเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อกันในส่วนของด้านท้ายค่ะ มาดูกันในส่วนของด้านหลังค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้า Nissan Note 1.2V นะคะ ถึงจะเป็นรถ Eco Car แต่ว่าที่ออกแบบมาก็ดูไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ ทันสมัยนะคะ ที่ได้มาก็คือสปอยเลอร์มีมาให้แล้วนะคะ ใบปัดน้ำฝนมีมานะคะ ไฟท้ายเป็น LED ค่ะ แล้วก็เจ้าของเดิมก็ติดกล้องหลังมาให้แล้วนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูในที่เก็บของด้านหลังกันค่ะ และนี่ก็เป็นด้านที่เก็บของด้านหลังหรือว่าด้านท้ายนั่นเองค่ะ ก็คือเราจะได้มาก็คือเป็นผ้ายางหรือว่าพรมพลาสติกนะคะ ที่เป็นสีดำทำลายตัดลวดลายเป็นด้ายสีแดงมาให้ ก็ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันในส่วนของห้องโดยสารกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาดูต่อกันในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่า พอได้เข้ามานั่งเจ้า Nissan Note 1.2V ตัวนี้นะคะ หรือว่าคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าอารมณ์เนี่ยคือแบบว่ารู้ทันทีเลยว่ามันเป็นรถ Eco Car ที่ แนวแบบว่าแฮชแบ็กที่แบบว่าดูเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ ห้องโดยสารภาพรวมก็คือเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากเลยค่ะ เพดานผ้าเพดานเนี่ยไม่มีรอยขุยรอยอะไรเลย คือเรียกว่าใช้งานแบบไม่บอบช้ำเลยค่ะ เบาะนะคะ เบาะตัวนี้ยังเป็นเบาะผ้าอยู่ที่ได้มานะคะ แต่ว่าก็ถูกใช้งานมาแบบว่ารักษามาดีเลยทีเดียวเช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีริ้วรอยร่องรอยการขาดหรือว่าเป็นขุยเป็นอะไรเลยนะคะ ต้องบอกว่า ภาพรวมเนี่ยเอาง่ายๆว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใช้แบบดูแลดีมากค่ะ ด้านคอนโซลด้านหน้าไม่มีริ้วรอยใด ๆ เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะออปชันที่ได้มานะคะ จะมีระบบควบคุมความปลอดภัยมาให้แล้ว Airbag ABS นะคะมีมาเครื่องเสียงมีมาให้เรียบร้อยค่ะแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแล้ว เรียกง่ายๆว่าก็มีถูก ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงออปชันให้ตอบโจทย์กับเทคโนโลยีใหม่ๆ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้เป็นรถอีโคคาร์ที่ออปชันตอบโจทย์ไม่พอแถมวันนี้รถบ้านพลอยขวัญนะคะ ขายถูกถูกเท่าไหร่ไปฟังกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถสวยราคาถูกของออนในวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้า Eco car Nissan Note 1.2V ปี 2018 คันนี้นะคะ ก็คือเป็นรถบ้านแท้นะคะ ประวัติดีนะคะ คือเจ้าของเดิมดูแลมาดีมาก และวันนี้ที่รถบ้านพลอยขวัญขายให้คุณลูกค้าเพียง 319,000 บาทค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีโคคาร์ที่ราคาถูก หรือว่าราคาไม่แพงเลย และที่สำคัญนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 5-6,000 บาทประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เป็นพนักงานบริษัท มีประวัติผ่อนบ้านดี ผ่อนรถดี ใช้บัตรเครดิตเกิน 1 ปี สามารถฟรีดาวน์ได้หรือใช้เงินออกรถเพียง 29,000 บาทก็ทำได้ค่ะ หรือหากลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีความกังวลหรือสงสัยในเครดิตของตัวเอง ยกหูมาค่ะ ที่เบอร์ 0994082222 นะคะ หรือช่องทางที่ออนได้แปะไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ หากดูคันนี้แล้วชอบ ดูแล้วใช่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนได้ทำคลิปรถสวยราคาถูกในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ออนและรถบ้านพลอยขวัญศูนย์รถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้น ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป ขอบคุณค่ะ